ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับคนที่หนึ่งและคนสุดท้าย ผมขอประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะครับท่านที่มีรายนามขอเดินเป็นช่องกลางนะครับเพื่อความสวยงาม นะครับเดินรับช่องกลาง ท่านที่สองคุณครูจงรักสีเหลืองครับจากโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวันครับ ท่านที่สามคุณครูวารีพันสิงห์จากโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน ท่านที่สี่ท่านผู้อำนวยการสมชาติศรีสมวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสนภูมิราวาส ท่านที่ห้า คุณครูวาสนาประเสริฐสรรจากโรงเรียนวัดไผ่ขวางครับ ท่านที่หกคุณครู คุณครูบุหงา จันยาสวัสดิ์ครับจากโรงเรียนราชสารวิทยา รายการที่เจ็ดคุณครูวาลิ วาลิกา หวันวงศ์
หมดแล้วนี่
จากราชสารวิทยา
แล้วเธออะไรวะ
และท่านที่แปดคุณครูแสงสีจันทร์พิทักษ์ครับอันนี้เป็นรางวัลหนึ่งแสนครูดีจากครุสภาครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นภาพประทับใจเป็นเกียรติประวัติแก่แก่ตัวเองแล้วแก่โรงเรียนแก่องค์กรครูนะครับ